สวัสดีครับ คลิปนี้ จะมาดูเรื่องการทำ วิธีการกำหนดหน้างานตัดตกและก็เผื่อเจียน ใน InDesign กันนะครับ อย่างที่คลิปที่ผ่านมาพี่ทำเรื่องการตั้งค่าหน้ากระดาษใน Adobe InDesign นะครับ เราก็มาเริ่มกันตรงคำว่า Document นะครับ ตรงนี้ก็เลือกแค่1หน้านะครับ1หน้า คำว่า Bleed ก็คือตรงนี้นะครับ ถ้ามันตรงนี้แสดงว่ามันลิงก์กันอยู่ เราก็กำหนดค่ามันไปเลยนะครับ ก็กรอกไปว่า 0.3 ในกรณีที่ว่า ตรงนี้มันเซตเป็นเซนอยู่นะครับในเนี่ยมีหน่วยเป็นเซนเนี่ย เราก็ กรอกเป็น 0.3 ก็คือเท่ากับ 3 มิลนะครับ จากนั้นเราก็กดคำว่าแท็บหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะลิงก์สีด้านเท่ากันหมดครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ เมื่อเราได้หน้างานมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า ไอ้ขอบดำๆเนี่ยนะครับ ขอบดำๆตรงเนี้ยมันคือ ความกว้างความสูงของหน้างานนะครับ หน้างานตัวจริงๆเลยจะ สูงอย่างนี้นะครับ เท่ากับขอบดำนี้นะครับ สีด้านนะครับ ส่วนเส้นแดงๆเนี้ย คือ ระยะของ bleed หรือที่เราเรียกกันว่าตัดตกนั่นแหละครับ เรามาดูกันว่า เราควรจะวางนะครับ ถ้าสมมุติว่างานของเราเป็นพื้นขาวๆนะครับ มันก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรนะครับ ถ้าเราไม่ได้กำหนดค่า bleed เอาไว้ เพราะว่าถึงจะเจียนออกมายังไง แต่ก็ยังไงก็ตามนะครับ เราก็ไม่ควรจะวางตัวหนังสือให้ชิดนะครับ กับขอบมากเกินไป เรายังต้อง วางตัวหนังสือให้ห่างจากขอบนะครับ จากขอบตรงนี้นะครับ ขอบดำๆเนี้ย อย่างน้อยๆเลยนะครับ คือขนาดมาตรฐานสากลเลยคือ 3 มิลนะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยพี่ว่า ถ้ามันเป็นตัวหนังสือเนี่ย มันถูกตัดออกไปมันจะอ่านไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะกำหนดค่าให้มากกว่านั้นครับ เหมือนในกรณีของเนี่ยอันนี้นะครับ มันก็จะเป็นเซนกว่าๆนะครับ ความสูงของมันที่ระยะห่างจากขอบเนี่ยนะครับ คือมาถึงเส้นเนี้ยมันเซนกว่าๆในการกำหนดสมมุติว่ามันเป็นพื้นสีๆนะครับ ถ้าเราจะเซตหน้าเป็นพื้นสีนะครับ เลือกสี่เหลี่ยมมานะครับ เราก็เลือกสร้างตรงนี้เลยครับ ให้มัน คลุมนะครับ ให้มันคลุม แถบสีแดงนี้นะครับ ถ้าเราสร้างนะครับ เราสร้างให้เกินออกมาได้นะครับ ให้มันเกินออกมาได้ เนี่ยครับ แต่ถ้าขาดไม่ได้ ทีนี้เรามาดูการวางตัวหนังสือกันบ้างนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ อันนี้ พี่จะเอามาวางในจุดที่ ตรงเส้นขอบพอดีนะครับ นี่นะครับ ตรงเส้นดำพอดีนะครับ ซึ่งระยะ นี้ ถือว่าเป็นระยะที่ไม่ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ลอง วางห่าง จากขอบ 3 มิลนะครับ 0.3 นี่นะครับ อันนี้ก็กำหนดเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ มันจะได้ดูชัดขึ้นครับ ส่วนอันนี้ เราก็มาวาง อันนี้ที่ห่างจากขอบประมาณเซนกว่าๆนะครับ ห่างจากขอบตามนี้เซนกว่าๆและอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะกำหนดให้มันวางแบบเลยขอบออกไปนะครับ นี่คือการวางเลยเส้น ขอบตัดเจียนนะครับ จากนั้นเราก็ลอง แปลงไฟล์ออกมาดูนะครับ ที่จะ Export เป็น JPEG นะครับ แล้วเราก็มาดูผลกันนะครับ อันนี้ คืองานที่วาง พอดีขอบสีดำซึ่งเสี่ยงกับการถูกตัดเจียนเป็นอย่างมาก เพราะอย่างที่ตามมาตรฐานสากลเลยนะครับ เขาจะต้องวาง เข้ามาจากขอบเนี้ยมาถึงตรงนี้ อย่างน้อย 3 มิลนะครับ แต่อันเนี้ยเราวางพอดีเลย แน่นอนว่าถูกต้องเวลางานพิมพ์ออกมา ต้องถูกตัดเจียนไปอยู่แล้วนะครับ อย่างน้อยๆก็คือตัว B ตัวเนี่ยครับ X ที่สูงๆอยู่เนี่ยนะครับ ส่วนตรงนี้หายห่วงเลยครับ ตัว B หายไปทั้งตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาเพลสเปรียบเทียบกันนะครับ ต่อไปเพลสนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะดูได้ว่ามาเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ว่าระยะตัดตก มันอยู่ตรงไหนเส้นแดงเนี่ยนะครับ เนี่ยคือระยะตัดตก ตัว B หายไปทั้งตัวนะครับ ทั้งที่ว่าจริงๆ ขอบของตัว B เนี่ยมันแลบเข้ามาในนี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ยังไม่เลยเส้นดำครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะกำหนด ขนาด หรือว่าการจัดวาง ตัวหนังสือ หรือสิ่งใดๆก็ตามที่เราไม่ต้องการให้มันถูกตัดออกไปนะครับ เราต้องวางเข้ามาข้างในนะครับ อย่างน้อยๆ 3 มิลตามมาตรฐานสากล แต่ถ้าเกิด ว่ามันเสี่ยงเกินไป เราก็อาจจะต้อง เผื่อเข้ามาอีกให้มากกว่านั้น เป็น 5 มิลหรือ 7 มิลก็แล้วแต่ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ